รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ดร.อรรชกา ศรีบุญเรือง ได้เดินทางไปฮ่องกงเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2559 เพื่อเข้าร่วมการประชุมงาน Asia Pacific Conference of German Business หรือ APK ครั้งที่ 15 ซึ่งเป็นการประชุมด้านเศรษฐกิจในต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเยอรมนี มีผู้เข้าร่วมกว่า 1,000 คน ประกอบด้วย ผู้นำและผู้บริหารระดับสูงทั้งภาครัฐและเอกชนของสหภาพยุโรปและเอเชียแปซิฟิก เพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจในภูมิภาคทั้งสอง เศรษฐกิจโลก และการคาดการณ์แนวโน้มสำคัญในอนาคต รวมทั้งเป็นเวทีในการติดตามและผลักดันความร่วมมือด้านการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้ขึ้นเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนความเห็นระหว่างรัฐมนตรีใน Minister Dialogue ร่วมกับนายกรัฐมนตรีศรีลังกา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจและพลังงานเยอรมนี รัฐมนตรีกระทรวงการคลังออสเตรเลีย ประธานคณะกรรมการประสานความร่วมมือการลงทุนอินโดนีเซีย และรัฐมนตรีกระทรวงการค้าและการพัฒนาเศรษฐกิจฮ่องกงโดยการเสวนานี้ถกในประเด็นเรื่อง 1. ภาวะเศรษฐกิจและการค้าโลก 2. ปัญหาความไม่คืบหน้าการเจรจา FTA และแนวโน้มการใช้มาตรการกีดกันการค้าที่ไม่ใช่ภาษี หรือ NTB มากขึ้น 3. ผลกระทบจากนโยบาย One Belt One Road ของจีน 4. ความเสี่ยงสำหรับนักลงทุนยุโรปจากข้อพิพาททะเลจีนใต้ 5. การรับมือของประเทศต่างๆ เกี่ยวกับเมกะเทรนด์เช่น Industry 4.0 และ Digitization รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้นำเสนอแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี หรือ Thailand 4.0 ที่จะมีการปฏิรูปทุกภาคส่วนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมถึงการเร่งพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคมขนส่ง พร้อมทั้งนำเสนอโครงการ Eastern Economic Corridor หรือ EEC ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักธุรกิจเยอรมันให้มาลงทุนอุตสาหกรรม S-Curve ในประเทศไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้หารือความร่วมมือทวิภาคีกับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจและพลังงานเยอรมนีโดยมีข้อสรุปคือเยอรมันยินดีให้ความร่วมมือและผู้เชี่ยวชาญให้กับประเทศไทยเพื่อสนับสนุนการพัฒนาไปสู่ Industry 4.0 และการสนับสนุนทางเทคนิคหรือ Technical Cooperation ในการเตรียมความพร้อมการเจรจา FTA เพื่อให้ไทยและสหภาพยุโรปสามารถบรรลุข้อตกลงได้อย่างรวดเร็วภายหลังการเลือกตั้งของไทยนอกจากนี้นักธุรกิจเยอรมันขอทราบความชัดเจนเรื่องการส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าและนโยบายการนำเข้ายานยนต์จากประเทศอาเซียนและเสนอให้ไทยพิจารณาปรับแก้พระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจคนต่างด้าวในธุรกิจค้าปลีกทั้งนี้กระทรวงอุตสาหกรรมจะประสานความร่วมมือกับทางการเยอรมันในการพัฒนาอุตสาหกรรมสู่ Industry 4.0 ต่อไป